ผมอยากจะเรียนถามอย่างนี้ก่อนว่า ขอคิดด้วยคนเคยเชิญ
ครับ
อาจารย์
ครับ
มาร่วมขอคิดด้วยคนว่ามหาวิทยาลัยตายแล้ว แล้วบางคนก็บอกว่ายังไม่ถึงกับตายทีเดียวแต่จวนจะตาย ขณะนี้ตายแล้วหรือยัง
มันชะลอมันช้าลง การที่เราจะ เอ่อเคลื่อนไหวทางวิชาการให้ทันเขาอะไรเนี่ยนะ มองจากข้างนอกมารู้สึกมันช้าลง
อืม
ถ้ามองจาก คนไทยเองมองก็รู้สึกมันมันยังไม่เต็มที่
คุณหมอคิดว่าตาตอนนี้ตายแล้วแต่
ค่อนข้างจะสลบสลบสลายทีเดียว
แต่ สลบสลาย
สลบสลายทีเดียว
จะให้มันพลิกฟื้นนั้นมันก็ยังไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยพลิกฟื้นเท่าไหร่ครับ
อืม
ปัจจัยเยอะปัจจัยสาเหตุปัจจัยเยอะ
อาจารย์ชาญวิทย์เห็นอย่างไรตรงนี้ตายแล้วหรือยัง
คิดว่าโคม่านะครับ ถ้า ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับ
อย่างนั้น ท่านมนตรีครับ
ผมผมกลับมองต่างมุมนะครับ
น่าสนุกนี้
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย สังคมไทยเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเป็นยังไงเนี่ย เราจะให้มหาวิทยาลัยไปดีกว่าสังคมไทย หรือประชาคมในประเทศไม่ได้หรอกครับ
อืม
เราต้องยอมรับว่ามหาวิทยาลัยนั้นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ถ้าประเทศไทยบอกถ้าถ้าอาจารย์ถามว่าตอนนี้ประเทศไทยตายหรือยังผมก็ว่ามันยังไม่ตาย
อืม
แต่ถ้ามองในแง่ของเศรษฐกิจก็โคม่าเหมือนกัน
อืม
ในสภาวะเนี่ยนะมันก็ไป ทั้งอาเซียนด้วยครับ
ครับ
ไทม์แมกกาซีนเมื่อเร็วๆนี้เขาก็ถามว่าอาเซียนกำลังตายหรือเปล่า
หมายความว่ามหาวิทยาลัยก็สะท้อน ของจริงของประเทศเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็มีความเป็นห่วงอยู่ซุ้มเสียงที่พูด
ก็ก็มีความเป็นห่วงทั้งประเทศด้วยแหละครับ
ครับคุณหมอครับเมื่อมีการพูดกันว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยของคนไทยเนี่ย มันตายไปแล้ว แล้วความอยากรู้อยากเห็นของคนในมหาวิทยาลัยท่านนักศึกษาทั้งอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ย อันนี้เป็นเพราะอะไร
ผมผมเข้าใจว่าเรื่อง ประเด็นประเด็นเรื่องความกระตือรือร้นก็ดีความ อยากรู้อยากเห็นที่อาจารย์เจิมศักดิ์พูดเนี่ยนะครับมัน มันกลับกลายมาเป็นเรื่องที่เป็นกิจวัตรหรือเปล่า
อืม
สอนก็สอนไปเมื่อสอนจบห้าสิบนาทีก็ออกจากห้อง
อืม
เรียนก็เรียนไป แล้วก็จด lecture note ไปไปซีล็อกเอาแล้วก็เวลาสอบก็ไปสอบเอา
อืม
แล้วได้แล้วก็ผ่าน เออมันแล้วมันก็ได้ด้วยได้ปริญญาด้วย
อืม
นะถือว่าได้ปริญญาแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ใน แนวคิดของความเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยมันยังไม่ครบมหาวิทยาลัยมันต้องทำอะไรมากไปกว่านั้น
ครับมีคนบอกว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันมีหลายประเภท ความอยากรู้อยากเห็นของไทยเนี่ยมี ลองรถชนกันดิลองคนยิงกันดิ
ครับ
โอ้โหไปดูว่า มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ประเภทอยากจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมี แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้นหาเหตุกลับไม่มีแล้วคนไทยบอกว่าเป็นเมืองพุทธพุทธเนี่ยสอนอิทัปปัจจยตาเพราะเกิดเหตุนี้สิ่งนี้จึงเกิดเพราะเพราะเพราะสิ่งนี้เกิดเพราะมาจากสิ่งนั้น เราเรียนอิทัปปัจจยตาแต่ว่าเราไม่สนที่มาแต่เราสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้อันนี้จะอธิบายยังไงเมื่อคนไทยเป็นอย่างนี้
ผมผมสนใจเรื่องนี้อาจารย์ผมผมคิดว่าขณะนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องการมีส่วนร่วม
อืม
นะฮะ การมีส่วนร่วมเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมใหม่ หรือเป็นค่านิยมใหม่ ที่จริงแล้วเนี่ยนะคนไทยเนี่ยการมีส่วนร่วมก็คืออย่างที่อาจารย์ว่าคือไทยมุง
อืม
ดังนั้นการประชาพิจารณ์การทำอะไรต่างๆทุกวันเนี่ยนะ มันเลยไม่มีรูปแบบมันก็เป็นลักษณะไทยมุง
อืม
นะอย่างอย่างอย่างแสดงประชาพิจารณ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่แทนที่จะไปถามว่าทำไมเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปดูเหมือนไทยมุงเหมือนรถชนกัน
ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นวัฒนธรรมใหม่ที่เราจะต้องสร้างขึ้นมานะฮะเราจะต้องสร้างให้มีกฎมีเกณฑ์มีระบบ
ครับ
ในการที่จะคิด อะไรต่างๆซึ่งซึ่งก็คงจะต้องลึกลงไปอีกนะครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร นะฮะมันหมายถึงว่ากำพืช รากฐานของสังคมไทยเนี่ยมันอยู่กันยังไงมายังไงก็ต้องว่าไปถึงนั่นแหละครับ
การที่เราตำหนิไทยมุงเนี่ยผมคิดว่า ไม่ไม่ถูกอะฮะถ้าเผื่อรถชนกันแล้วไฟไหม้เนี่ยนะฮะไม่มีคนไปดูเนี่ยสงสัยคนแถวนั้นผิดปกติ
ใช่
<laughs> ผมคิดว่านะคืออันนี้ผมเลยคิดรู้สึกว่ามันมัน มันต้องมองมากกว่านั้นนะมองมากกว่านั้นนะครับไม่ใช่เพียงว่าเอ่อมันเหมือนทัศนคติของเราซึ่ง เอ่อรู้เรื่องดีมากแล้วเนี่ยเลยมันไม่น่าจะต้องไปดูนี่ว่าไฟไหม้มันก็ไฟไหม้อะไรทำนองนั้นนะแต่ผมว่ามันคนละเรื่องกันนะครับ
นั่นแล้วทำไมคนไทยไม่ชอบดูว่าทำไมจึงเกิดอย่างนั้นทำไมเหตุจึงเป็นอย่างนี้แต่ชอบดู
ผมคิดว่าปัญหาการศึกษา
ชอบ ปัญหาการศึกษา
มันอยู่ที่ปัญหาการศึกษาที่เมื่อกี้ที่อาจารย์เจิมศักดิ์ว่าเนี่ย เนื่องจากเราไม่ได้สอนให้คนคิดใช่ไหมครับ
อืม
เราเรียนยังไงล่ะตอนนี้หนึ่งท่องจำสอง ปรนัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะไปเอาคุณภาพได้อย่างไรนะครับตรงนี้แหละคือปัญหาแล้วผมว่ามันกลับมามันต้องตีตรงตรงแถวแถวนี้นะครับผมว่า อย่าไปโทษนักเรียนอย่าไปโทษนักศึกษา เยาวชนเลยนะครับผมว่าโทษแถวแถวพวกเราเนี่ยนะครับ <laughs> ถ้าอาจารย์ไม่ดีเนี่ยฮะไม่มีทางที่จะมีนักเรียนและนักศึกษาดีครับ
ความคาดหวังของคนในสังคมมีส่วนไหม ที่ทำให้คนเนี่ยเลยไม่ต้องอยากรู้อยากเห็น
คืออย่างที่ผมเรียนเนี่ยคือพอได้ปริญญาก็จบกัน
ครับ
ได้มาโดยวิธีใดก็ช่าง จริงๆอยากจะถอยไปนิดนึงออกนอกก่อนจะถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับผมคิดว่า ความเคลื่อนไหวในเรื่องปฏิรูปการศึกษาจากสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะที่เราได้พรบมาเนี่ย แล้วก็มี ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยก็พยายามชี้นิ้วไปที่ว่า ระบบการศึกษาของเราตั้งแต่ฐานล่างอนุบาลประถมมัธยมขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ได้เอื้อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ได้ได้คิดเองนะ
อืม
ก็ก็เป็นอย่างที่พวกเราคุยกันเนี่ยป้อนกัน ตรงนี้ผมคิดว่ากำลังจะมีแนวทางที่ดีขึ้นสำหรับประเทศเรา มีการวิเคราะห์วิจารณ์ว่ากระบวนการเรียนรู้เนี่ย ถ้าให้เด็กเป็นศูนย์กลาง ถ้าให้เด็กคิดเป็น ถ้าให้เด็กทำโครงการประเภทโปรเจกต์เนี่ยนะครับตั้งคำถามเองอะไรเนี่ยมันน่าจะน่าจะมีประโยชน์และอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดเมื่อกี้ว่ายิ่งมาในยุคโลกาภิวัตน์ยุคข้อมูลข่าวสาร แล้วก็เป็นยุคของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับถ้าเราพร้อมใจกันมองเห็นปัญหาตรงที่อาจารย์เจิมศักดิ์ยกขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วพยายามปรับเปลี่ยนวิธีเลี้ยงลูกหลานปรับเปลี่ยนวิธีสอนนักเรียนของเราลูกศิษย์ของเรานะครับให้เด็กได้มีโอกาสเป็นตัวของตัวเองบ้างได้ออกความเห็นบ้าง ได้เถียงพ่อเถียงแม่บ้างที่มีเหตุผลวงเล็บที่มีเหตุผลนะครับหรือว่าได้ออกความเห็นกับครูบ้างเนี่ย แล้วกระบวนการเรียนรู้ตรงนี้ทั้งในบ้านทั้งในชุมชนและในโรงเรียนเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กไทยอย่างผมเห็นด้วยกับอาจารย์ชาญวิทย์นะฮะไม่น่าจะ ด้อยกว่าคนอื่นนะครับ
คุณหมอหมายความว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยมันอยากรู้อยากเห็นจะตายแบบมันถามพ่อแม่เลยเลยเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ถูก
ทั้งนั้น ปัญหาว่าผู้ใหญ่เนี่ยไปตัดบทเขา
อืม
อย่าไปถามมาก ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น
ผมพบว่ามัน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 เป็นรากฐานสำคัญอาจารย์นะ เพราะสังคมไทยเราเป็นสังคมที่ถูกปกครอง
อืม
แล้วก็มีผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครอง ฉะนั้นถ้าตราบใดที่ยังยังยังพัฒนาประชาธิปไตยแบบ ไปบ้างไม่ไปบ้างเนี่ยนะผมว่าพื้นฐานตรงเนี้ย มันเป็นพื้นฐานสำคัญ ที่มาจากครอบครัวครอบครัวก็อยู่ในสังคม
อืม
ในเมื่อสังคมเนี่ยนะหรือชนบทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นสังคมที่ปกครองกัน การปกครองกันก็คือว่าจะต้องทำตามผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า
โอ้ผมว่านี่สำคัญ
เออเออ
แล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่ากำลังเปลี่ยนไปนะครับอาจารย์ก็คือการที่จะให้ปกครองตนเอง
เออ
อืม
เรากระจายอำนาจไปขณะนี้การกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น ก็คือให้เขาปกครองตนเองอย่าไปอกสั่นขวัญแขวนอะไรมากนัก ว่าอย่าเอาคอร์รัปชันไปนะอย่าเอา อะไรลงไปด้วยนะ
ท่านตรีหมายความว่า
คือกลัวกันร้อยแปด
สังคมไทยเป็นสังคมที่มีผู้ปกครองเพราะฉะนั้นผู้ถูกปกครองก็รู้สึกว่าไม่รู้จะอยากรู้อยากเห็นไปทำไม
รู้ไม่ได้ครับอาจารย์
เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองเขาจะเอายังไงอยู่ดี
รู้ไม่ได้ครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรากำลังเปิดตรงนี้นะครับ
อืม
เรากำลังจะปล่อยเสรีตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยากรู้อยากเห็นก็คือว่าจะต้องเปิดให้ดูด้วยนะครับคือเรื่องของข่าวสารข้อมูล
ครับ
อะไรต่างๆนี้เราค่อยๆเปิดค่อยๆอาการกระจายอำนาจ
การกระจายอำนาจก็ยิ่งทำให้เขาต้องอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขาครับ
อยากรู้อยากเห็นมากขึ้น